ます。
Welcome to my party, we're just getting started.
この後 相手 は決して攻めにくいと思 うんですけども、
A life is a dream or a nightmare scarring.
緊張の中行われるゲームです。
Hand me a drink, cause I think I'm going all in.
い いコン ディションの 中、今日のマッチをシュート
Get me a shrink who can catch me when I'm falling.
狙う勝負 の シュート
Cover up my scars, flip the handlebars.
どうだ
Crashing in my car, wake up in a bar.
シュート
I'll be a superstar, just like my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah.
決まった、追加点。
I'm taking six shots, yeah, straight to the face.
さっきの ボール、シュート
And I wanna get lost, I'm sick of this place.
いやー、追加点。
Don't know how to stop when I'm feeling this way, so
And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง bomzaghi review นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ทำตามคำเรียกร้องนะครับหลายคนอยากจะให้รีวิวคารุมิโตมะนะครับกับร่างการ์ดเขียวสไตล์ hole player ครั้งแรกของเขานะครับอ่ะมาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมมิโตมะเนี่ยผมก็เคยรีวิวไปประมาณ สองสาม ครั้งแล้วนะครับแล้วก็เคยมีร่าง Showtime แล้วการ์ดเขียวเนี่ยมีบ่อยมากนะจริงๆเป็นตัวที่ฟอร์มดีมากเลยนะครับนี่เป็นการ์ดเขียวครั้งที่ สี่ ของเขาแล้วนะครับแต่ร่างนี้เป็น hole player นะ hole player เนี่ยจะไม่แสดงผลที่ตำแหน่งปีกสูงนะครับเขายืนได้ฝั่งเดียวคือฝั่งซ้ายนะครับ แอล ดับเบิลยู เอฟ เนี่ยยืนแบบนี้ได้ เก้าสิบหก ก็จริงนะครับแต่ว่าจะเป็น off style นะครับถ้าเกิดใครอยากจะเห็น hole player ในรูปแบบของมิโตมะนะคุณต้องเล่นแผนที่เป็นปีกต่ำนะครับผมจะใช้ สี่หนึ่งสี่หนึ่ง แล้วก็เอามิโตมะยืน แอล เอ็ม เอฟ แบบนี้นะครับผมจาก เก้าสิบสาม เป็น เก้าสิบหก นะครับนี่เป็นหนึ่งนักเตะที่มีสไตล์ออกมาหลากหลายมากจริงๆนะครับผมสไตล์หลักของเขาเนี่ยก็จะเป็น roaming flank นะครับผมแต่ก็เคยมีทั้ง prolific winger มีทั้ง creative playmaker และนี่เป็น hole player ครั้งแรกนะครับดูค่าพลังข้างในนะครับเกมรุก แปดสิบ ใน ball control dribbling tight possession นะครับ แปดสิบแปด เก้าสิบสามแปดสิบสอง ไอตัว tight possession เนี่ยนี่เป็นร่างที่มีค่าพลัง tight possession หรือว่าไปกับบอลด้วยความเร็วต่ำน้อยที่สุดเลยนะครับ low pass lofted pass ส่งบอลต่ำส่งบอลโด่งนะครับ แปดสิบแปด เจ็ดสิบเก้า นะครับจบสกอร์ แปดสิบสาม แต่ก็เป็นร่างที่มีค่าพลังการจบสกอร์สูงที่สุดด้วยถ้าเทียบกับร่างอื่นนะครับแต่ลูกโค้งเนี่ยยังสีส้มอยู่นะฮะเจ็ดสิบสาม นะครับมีความดุดันนิดหน่อยนะเจ็ดสิบสาม นะครับ speed แปดสิบเจ็ด speed ต้น เก้าสิบห้า ร่างนี้นะครับเตะแรง kicking power เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ balance ทรงตัว แปดสิบห้า นะครับผมก็เป็นตัวที่ครองบอลได้ดี ถ้าเกิดใครเคยเล่นมิโตมะร่าง Showtime นี้อันนั้นโอ้โหมี skill พิเศษ momentum dribbling ด้วยนะแต่อันนี้ก็ต้องดูว่าจะเป็นยังไงบ้างนะสายโฮสายสอดสายเติมนะฮะความอึด stamina เจ็ดสิบเก้า นะครับสีส้มนะฮะเท้าหลักคือเท้าขวานะครับการใช้เท้าซ้ายเนี่ยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อยู่ในเกณฑ์ปานกลางแล้วกันนะครับ skill นะครับก็มีเปลี่ยนแปลงบาง skill ครับผมมี skill เดิมคือ Sit Defense Double Touch Flip Flap Chop Turn Cut Behind and Turn นะครับ Sole Control เขามี Special Double Touch ทุกร่างเลยนะครับแล้วมี skill หมิงเออไม่ skill หมิง <laughs> skill มง heading เออมี skill มงมาด้วย heading นะครับ skill ที่ถูกถอดออกไปของร่างนี้ถ้าเทียบกับร่างอื่นส่วนใหญ่ก็จะมี Scott Move นะครับแต่ร่างนี้ไม่มี Scott Move นะครับถูกแทนที่มาด้วย super sub นะครับเป็นร่างเดียวร่างแรกของ Mitoma ที่มี skill super sub นะครับส่วน First Time Shot Outside Curler ร่างอื่นก็มีนะครับคาโอรุ Mitoma นะครับก็เป็นหนึ่งในนักเตะของไบรตันที่โชว์ฟอร์มได้ดีนะครับนี่เป็นการ์ดเขียวของเขาการ์ดที่ สี่ แล้วนะครับถ้ารวมจากภาคที่แล้ว สองพันยี่สิบสาม ด้วยนะครับผมมีการ์ดเขียวมาบ่อยมากจริงๆนะครับแล้วผมก็เคยรีวิวการ์ดเขียวร่างอื่นไปแล้วด้วยนะครับแต่อาจจะไม่ได้รีวิวทุกร่างนะเพราะว่ามีร่างพิเศษออกมาบ่อยนะครับแต่ร่างนี้เนี่ยในฐานะที่เป็น hole player ครั้งแรกนะครับแล้วสเกลค่าพลังก็สูงขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะครับมีหลายคนก็ขอกันเข้ามาก็จัดให้สักหน่อยนึงนะครับ hole player เนี่ยก็จะเป็นตัวนี้สอดใช่ไหมก็จะเป็นเติมตัวสอดมากกว่านะครับวิ่งไปข้างหน้าหาช่องการทำประตูนะครับถ้าไปยืนกึ่งกึ่งปีกแบบนี้นะ แอล เอ็ม เอฟ ปีกต่ำแบบนี้เนี่ยก็มีหลายครั้งที่สอดเข้ามาในกรอบเขตโทษนะครับแล้วก็หาตำแหน่งหาจังหวะในการลุ้นทำประตูนะครับผมว่าร่าง hole player เนี่ยมีเปอร์เซ็นต์การทำประตูมากกว่าร่างอื่นๆด้วยนะครับเพราะว่ามันมันมันเคลื่อนที่เข้าหาในกรอบเขตโทษบ่อยมากนะครับมากกว่าพวก roaming flank roaming flank นี่คือต้องอาศัยจังหวะยิงไกลบ้างหรือว่าเป็นตัวเชื่อมตัวดึงแบ็ค ให้หลุดตำแหน่งไปนะครับก็แล้วแต่การเล่นของเรานะครับวิธีการเล่นของเราการบิวอัพบอลของเรานะครับแผนการเล่นแท็กติกนะสไตล์การเล่นของเราด้วยนะครับผมแต่ถ้าร่างนี้ผมว่ามีส่วนร่วมกับการทำประตูเยอะมากนะครับผมมีส่วนร่วมในการทำแอสซิสต์นะครับผมหักเข้าไปเส้นหลังแล้วจ่ายหรืออาจจะเป็นจังหวะที่ตัดเข้ามาแล้วยิงเองแบบนี้นะครับผมก็มีโอกาสลุ้นทำประตูด้วยตัวเองเนี่ยบ่อยมากแล้วแล้วคือมันก็เหมาะตรงที่ว่าร่างนี้เป็นร่างที่มีค่าจบสกอร์หรือว่า finishing สูงที่สุดเลยนะครับถึงแม้ว่าจะไม่สูงมากแต่ว่าก็สูงกว่าร่างอื่นๆของเขาเลยนะครับเป็นตัวเชื่อมเกมที่ดีนะครับด้วยความที่ยืนเป็นปีกต่ำเนี่ยบางจังหวะบอลมันยังไม่ได้ขึ้นมาสูงนะครับก็เหมือนเป็นตัวเชื่อมเกมไปด้วยในตัวเลยนะครับผมขึ้นอยู่กับจังหวะบอลด้วยนะครับประตูออกมายิงตูมมัง <laughs> อันนี้กดผิดประตูออกมาหรือเปล่า <laughs> ชนคานง้องเลยนี่สอดขึ้นมาอีกแล้วครับสอดเข้าไปในกรอบเขตโทษบ่อยมากจริงๆครับถ้ามันไม่ทับตำแหน่งกับตัวอื่นนะถ้าตัวอื่นที่เป็น hole player box box สอดขึ้นไปเนี่ยมันก็จะมันก็จะไปทับตำแหน่งกันมันก็จะไม่ได้สอดบ่อยนะครับแต่ถ้าในทีมนี่นี่นี่ดูจังหวะกระชากครับความเร็วยังจี๊ดอยู่นะครับจังหวะกระชากริมเส้นครับแล้วมีเวลาปั้นอันนี้อันนี้อาจจะเห็นแก่ตัวไปนิดนึงครับ <laughs> จริงๆจ่ายน่าจะดีกว่านะครับแต่ว่าเราเป็นพระเอกไงในคลิปนี้นะฮะเราก็ต้องขอลองยิงหน่อยนะครับผมแต่เสียดายที่มันไม่มี skill ปั่นนะ long range curler ไม่มีนะครับผมคือเสียดายตรงนี้แหละนะเสียอย่างเดียวนี่แหละแล้วมันเป็นการ์ดเขียวมันใส่ skill เพิ่มไม่ได้นะครับผมนี่ไปดักมาแล้วก็เป็นที่มาของการได้ประตูนะฮะใส่ skill long range curler ไม่ได้นะครับไม่งั้นเนี่ยจะแนะนำให้ใส่ skill แรกเลยนะครับผมแล้วอย่างที่บอกไปนะครับร่างนี้เป็นร่างที่มีค่าพลัง tight possession หรือว่าการไปกับบอลครองบอลด้วยความเร็วต่ำน้อยที่สุดนะครับแต่ก็ยังน้อย ไม่ได้มากจนเกินไปนะครับน้อยที่สุดเมื่อเทียบกับร่างอื่นๆนะแต่ก็ยังดูแล้วมีความพิ้วครองบอลติดเท้าอยู่กับเท้าอยู่นะครับไม่ได้ขี้เหร่จนเกินไปนะครับผมนี่จังหวะหักไปเส้นหลังนะครับแล้วปาดเข้ามาเนี่ยเราก็สามารถเล่นใช้ความเร็วนะครับผมหรือว่าการครองบอลที่ดีของเขาเนี่ยจี้ไปริมเส้นแล้วตัดเข้ามาหักเข้ามาให้กับพวก ซี เอฟ ก็ได้เหมือนกันนะครับหรือว่าจะตัดเข้ามายิงเองยิงปั่นแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผมว่าเล่นได้หลากหลายรูปแบบเลยนะครับค่าพลังเนี่ยเก้าสิบหกก็จริงนะครับแต่ดูแล้วความสามารถของเขาเนี่ยมันมันคุ้มค่าสำหรับคนที่เปิดได้เลยนะนักเตะบางคนเราไม่ต้องไปมองหาแบบเก้าสิบเก้าหรือตันร้อยโดยเฉพาะถ้าเป็นสายฟรีหรือรอเปิดตัวฟรีจากการ์ดเขียวต่างๆนะครับค่าพลังประมาณนี้ถ้าถ้าเป็นสเกลการเล่นของ Mitoma เนี่ยคือเป็นตัวที่พิ้วได้เลยนะครับผมมันแค่ขาดตรงที่ว่านี่เติมอีกแล้วสอดอีกแล้วครับแค่ขาดที่ว่าเราใส่ skill ปั่นไกลไม่ได้นะครับผมถ้าใส่ skill ปั่นไกลได้จะแจ่มมากเลยนะฮะดูจี้เขาใส่กับจี้มาจี้มากระชากกลับเข้ามาแล้วปั่นลอกนี้ จังหวะลูกเก่งเลยนะอันนี้ยืนมันปีกต่ำนะครับทุกคนแต่ทุกครั้งที่เราทำเกมเกมรุกอ่ะมันมันมีจังหวะที่เขาวิ่งสอดขึ้นหน้าตลอดเวลาเลยนะครับแล้วความเร็วมีอ่ะไปจี้เข้าไปแล้วปั่นอีกทีนึงเนี่ยมันเสียดายไม่มี long range curler นะ ถ้ามีเวลาที่จะหยุด speed นิดนึงนะครับหยุด speed ผ่อน speed นิดนึงนะครับก่อนที่จะปั่นก็ดีเหมือนกันนะครับนี่หักเข้ามาให้แรดฟอร์ดโอ้ยหักไป speed ไปริมเส้นเส้นหลังก็ได้นะเราก็ตัดเข้ามานะครับเล่นได้หลายรูปแบบนะครับ speed dash แล้วปล่อย speed dash แล้วปล่อยนะฮะครองบอลติดเท้าดีถึงแม้ว่าจะมีค่าพลัง tight possession น้อยกว่าร่างอื่นอย่างที่บอกไปนะครับเนี่ยเป็นตัวครองบอลที่ดีนะครับผมคือถ้าเรามีตัวที่ครองบอลติดเท้าดีเวลามันได้บอลปุ๊บเนี่ยเราก็จะเล่นหรือดึงจังหวะด้วยความมั่นใจนะครับเนี่ยว่าจะ speed เข้าไปข้างในหรือว่าจะหยุดนะหยุดหรือว่าจะไปต่อหยุดจะไปต่อหรือออกตัว speed dash นี่มันมันมีความหลากหลายผมว่ามันมีความมั่นใจมากขึ้นเมื่อเมื่อเราได้เล่นนักเตะแบบนี้นะครับเอยโยกตัดเข้ามาข้างในแล้วก็ปาล็อกนี้เรียบร้อย พอเราเล่นด้วยความมั่นใจปุ๊บเราจะไม่กังวลนะครับเราไม่ต้องไปเล่นแบบคาดหวังเราไม่ต้องไปเก่งนะครับคือบางทีเนี่ยถ้าเราไปเล่นนักเตะแบบค่าพลังตันร้อยบวกร้อยสองอะไรเรารู้สึกมันจะมีความกังวลนิดนึงนะ <laughs> เออมีความเก่งๆนิดนึงนะครับอย่างถ้าเกิดว่าผมรีวิววินิซิจูเนียนะแล้วแบบจี้ใส่คู่แข่งแล้วหนีไม่ได้เนี่ยบางทีมันเฮ้ยทำไมวะทำไมวะแต่ถ้าค่าพลังอย่าง Mitoma ประมาณนี้เนี่ยเราเล่นแบบไปเหอะนะผ่านก็ผ่านไม่ผ่านก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยนะให้อภัยได้นะครับก็เลยเล่นไม่ได้มีความกังวลอะไรแต่แต่ถ้าเทียบกับร่าง Showtime นะครับยังไงร่าง Showtime ก็ยังดีกว่านะครับโดยเฉพาะเรื่องของการเลี้ยงบอลการครองบอลนะครับแต่ถ้าเทียบแบบค่าพลังไส้ในจริงๆเนี่ยการ์ดเขียวก็จะมีหลายๆอย่างที่มีค่าพลังเด่นกว่านะครับโดยเฉพาะพวกค่าพลังที่อาจจะไม่ค่อยจำเป็นกับปีกเท่าไหร่พวกความแข็งแกร่งอะไรพวกนี้นะครับผมถ้าเราตัดร่าง Showtime ของ Mitoma ออกไปนะครับผมว่าร่างนี้เป็นร่างที่น่าสนใจเหมือนกันนะคือสเกลค่าพลังสวยนะครับจบสกอร์ดีกว่าร่างอื่นๆนะครับแล้วในเรื่องของการเลี้ยงบอลการครองบอลก็ไม่ได้ด้อยกว่าร่างอื่นด้วยนะครับถึงแม้ว่าค่าพลังจะน้อยกว่านะครับผมเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจในแพ็คนี้นะครับนี่ double touch special นะครับไปต่อจีดูจะโยกใจคอจะแหวกเลย โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะสำหรับคารุมิโตมะนะครับผมใครเปิดได้ก็อย่าเสียดายเลยว่าคุณเปิดได้ตัวไม่ดีหรือยังไงนะครับผมว่าสเกลค่าพลังของน้องเขียวหรือว่าการ์ดเขียวที่ออกมาในช่วงภาค สองพันยี่สิบสี่ ในแต่ละร่างเนี่ยสเกลประมาณนี้นะครับผมความสามารถประมาณนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ได้ เก้าสิบ ปลายๆนะครับแต่ก็เป็นตัวที่เป็นตัว top ๆในแพ็คได้เลยนะครับถ้าเกิดจะให้จัด tier ก็คงอยู่ tier บนๆเลยนะครับสำหรับคารุมิโตมะนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะฮะใครที่เข้ามาชมช่อง bomzaghi review นะครับยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi review นะครับอันนี้เป็นคนละช่องกับ bomzaghi4 นะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมสามารถกด แฮชแท็กรีวิวเวลตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.
三笘が受ける。
I strive just to say I'm alright.
ハキミ、このボールをカットします。
And for the first time in a long time, I'm alright.
さあ、アレキサンダー・アーノルド。こ れは奪 い返します。
I've seen a lot of change,
ここはつながりません。
been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move.